ฮัลโหลสวัสดีครับที่สุดใหม่ครับครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟสมัยขับนะครับ Agar.io นั่นเองนะครับ กับนาย Minecraft นะครับเซิร์ฟสมัยขับของเรานั่นเองนะครับ เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะครับ part ที่แล้วนะครับ จะมาทวงคืนคะแนนนะครับ ที่ โอ้ไม่น่าบุกเข้าไปเลยนะครับ เสียดายมากเลยนะฮะ สุดๆนะครับ เรามาทำคะแนนให้คืนเลยดีกว่า โอ้ได้ไง เราวิ่งเข้าหาเหรอ หรือว่านั้นเขากระตุกนะครับ เออ ไหน ไปไหม จูไหน Let's go to the หลอกล่อฟันหลอดเล่นดีกว่าเออ หลอกล่อเกินไปนะครับ มันจะดูไม่ดีนะครับ เรามาเล่นกันดีกว่า อะไรกันแพ้นิดเดียว โอ้โอ้โอ้อะไรกัน อะไรกัน เล่นแบบขั้นเทพนะครับ Agar.io เราต้องเล่นแบบขั้นเทพนะครับ ใครไม่เทพนี่อยู่ไม่ได้นะครับ จะเป็นสบิสงยงำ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 ตึ๊ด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  เผื่อมีคนถามไหมว่าเพลงอะไรนะครับ ก็ดูจากในแชทเอาเองนะครับ ว่าเพลงเริ่มต้นตอนไหนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มองตลอดเวลานะว่าเพลงมันอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็ขอโทษนะจุดๆนั้นด้วยนะครับ ไอ้ยาฟันหลอดเราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะครับฮัลโหลฟัดหลอด <laughs> งำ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 เป็นดงเป็นดงมันคือดงแห่งการกินครับ วิ่งเข้ามาสิ เพลงอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะแต่ทำนองก็สนุกดีนะครับ ยกหัวยกหัวนะครับ ฟังเพลงไปเราต้องเลือกหัวไปด้วยนะครับไม่งั้นมันไม่สนุกนะครับ ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อตื้อ มันเป็นเหมือนการเลี้ยงตัวเองดูฟันหลอดดิดูฟันหลอดเขาเลี้ยงตัวเองดิ นี่เราเล่นตายไปเรื่อยๆเราก็ไม่เห็นมีปัญหานะครับว่าเราก็แบบ เล่นเพื่อความสนุกนะครับเราไม่ เอาชนะหรือเอาความมันนะครับอันนี้เราเล่นเพื่อความสนุกล้วนๆเลยนะครับจะตายแหละไม่ตายแหละเราก็ไม่สนใจนะครับโอเคนะ <laughs> มีคำว่าสัตว์เหี้ยเอ่ยอะไรเอ่ยหลุดมาขอประทานโทษด้วยนะสำหรับการอาจจะเห็นว่าเราไปด่าคนอื่นเขาอะไรแบบนี้เนาะวันนี้ก็ถือเป็น player คนหนึ่งเหมือนกันนะครับเราก็เล่นเหมือนกันนะครับ อ้ว มีการอ้วกก่อนอ้วกก่อนที่จะโดนเตะ อ้วกก่อนที่จะโดนกินอีกนะครับเขาเรียกว่าความรู้สึกไวนะครับ รู้ไงว่าตอนเราเงี้ยเราก็ต้องโดนรับประทานเข้าไปนะครับ งำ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  งำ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  งำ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  งำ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 แต่ถ้าเป็น Agar.io จริงๆจะมีที่หลบภัยถูกป่ะล่ะมันไว้สำหรับในการหลบภัยอะไรแบบนี้นะครับ โอ้มีคนโทรเข้ามาจะโทรอะไรมาตอนนี้นะครับ สุดยอดแย่เลยครับแย่มากแย่แย่ฮัลโหล ว่า 3 3 3 2ฮัลโหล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 นะครับเราจะมาตัดกันช่วงนี้นะครับว่าเราคุยโทรศัพท์ไปนะครับเราจะทำมิวไมค์ไว้ก่อนนะครับ แต่เราคือถ่ายมาต่อเนื่องเราจะได้เห็นไงว่าเราไม่ได้แบบไปแอบเล่นอันอื่นมาอันอื่นมาอันอื่นอันอื่นอันอื่นมา600 600ไม่สู้ไม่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  <laughs> ไม่สู้ไม่สู้ นะครับ <laughs> นี่เพลงอะไรอ่ะ ทำไมทำนองมันรู้สึกของคุณ เวลขึ้นอีกแล้วนะครับตอนนี้เวล29แล้วนะมีความสุขจังเลยนะฮะ แต่ช่วงที่เราคุยโทรศัพท์ไปก็จะมีเสียงเพลงแทรกเข้ามาแทนถูกปะล่ะก็นั้นเอาละกันนะครับ ก็ลืมบอกไปนะครับคือยังไงอ่ะเพื่อนก็โทรมาไงเรื่องว่าแบบจะอะไรยังไงนะครับลืมบอกไปนะผมได้สิทธิการยืมใช้เซน2นะครับ เซน2เลเซอร์นะครับคือเราจะมารีวิวเซน2เลเซอร์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับใน วันไหนสักวันหนึ่งนี่แหละที่ผมจะอัพนะครับโอเคนะตามนั้นนะผมจะอัพวันไหนก็วันนั้นนะครับ What the fuck นะครับนะ โอเคนะครับ <laughs> นี่เล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับเราจะไปตัดต่อแล้วนะว่าพรุ่งนี้ผมจะไปทัศนศึกษานะครับก็คือวันที่ผมปล่อยคลิปจะเป็นวันอังคารถูกป่ะแล้วแบบวันพุธเนี่ยผมจะไปสยามนะครับก็คลิปนี้มันปล่อยวันพุธถูกป่ะก็ถ้าใครกระแดะผมไปหาผมเจอได้ก็โอเคนะครับ ไว้เจอกันนะครับที่สยามนะครับตอน4 โมงนะแต่คลิปนี้ก็ปล่อยตอนบ่าย 3นะครับ ถ้าใครกล้าใครเปิดมาดูแล้วแบบเฮ้ยแม็กพี่แม็กตั้มจะไปสยามจะไปกระแดกกระทืบแม็กนัมเลยมีก็มาเลยนะครับ <laughs> ถ้าคุณแน่อย่าแพ้แม็กนัมนะครับ <laughs> อื้อจีจ้ะ ไม่เอาเป็นเพลงอะไรนะไอเพลงไอ เอาไม่เอา แมป เพลงแมปนะครับมันคือเพลงที่ มันไฟกำลังนั่งอยู่บนรถนะครับแล้วเหมือนกำลังนั่งหาเป็นที่อะไรแบบนี้นะครับ ทำนองมันเพี้ยนนะ นี่เพิ่งอัดไปได้ประมาณ กี่นาทีอะ5 นาทีปะน่าจะใช่นะครับ To you, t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 o you,
นะครับ นี่เราขับอะไรไม่รู้นะครับผมอ่าน Messenger อยู่เมื่อกี้ หน้าจอนี้เราไม่สนใจแล้วนะครับผมอ่าน Messenger อยู่นะครับตอนนี้ผมก็แบบเดินบลเวงไปนะครับ โอ้ What's the best to you? My mapa to you, my not to you, and to you, what a wing, what a wing, what a wing to you, my mata to you, to you, to you, what a wing, what a wing, what a wing. For you, and tonight, and to you, and inside, and to you, and inside, and you.
ฟันหลอดฟันหลอดโยนแจกฟันหลอดอยู่ไหนครับโอ้ผมจะไปกินฟันหลอดผมจะกินฟันหลอดฟันหลอดอยู่ไหนฟันหลอดอยู่ไหนโอ้โยนแจกดูโยนแจกดิครับโอ้แม่เจ้าโอ้โหโยนแจกโอ้โหโยนแจกโยนแจกแจกใช่ไหมแจกกินเรียบ เอ้ยฟันหลอดอย่าอย่าอย่า อย่า ก็บอกว่าโยนแจกจะไปอาบน้ำไงเราเลยเข้ามาเอาไงฟาส เอ้ย มานามิงมานามิง นี่จะกินเราอีกท่าเดียวเลยใช่ไหมฟันหลอด ต้องหนีไปได้นะครับ คือฟันหลอดอย่าทำร้ายจิตใจกันเลยนะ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  นะนะฟันหลอดจ๋าฟันหลอดฟันหลอดครับฟันหลอดฟันหลอดฟันหลอดครับฟันหลอดผมอุตส่าห์ทำตัวดีๆแล้วนะฟันหลอด ทำไมฟันหลอดเป็นคนแบบนี้ ผมจะฟ้องแม่ ฟันหลอดใจร้าย โคตรใจร้ายเลย ร้องไห้โยแยแล้ว อ้าวรีมูฟเนี่ย นี่ไอ้ฟันหลอดอันนั้นเขาเรียกว่าแค้นส่วนตัวนะครับ ดูเขาแจกดูเขาแจก ฮะ แจกยังไงของเขาอะ นี่คือการแจกของเขานะครับแจกให้ตัวเองเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ฟอดหลอดไม่ให้ข้ากินเจ้าซะดีๆอ้าวเขาออกเลยเหรอ อยู่นู่นนะครับ อ๋อไม่ใช่ เขาหายไปจากเซิร์ฟแล้วนะครับ เออ อันนี้ก็ตามเราอย่างเดียวเลย เกมนี้มันคือเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆนะครับ คือมันไม่มีวันเบื่อนะครับ ถ้าเบื่อมาก็แบบแค่แบบไม่มีเวลาเล่นแล้วเนาะ ชี้ช้าชี้ช้านะครับ แถไปเรื่อยนะครับ ตามจริงเราเล่นเกมเนี้ย เราเล่นได้เป็นชั่วโมงอะโดยไม่เบื่อนะครับ ก็คือถ้าใครที่ดูไอ้ part ที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมเล่นแบบต่อเนื่องนะ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วบีบอัดให้เหลือครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือเห็นจากช่วงหลังอะช่วงหลังจากถ่ายเสร็จอันนั้นคือผมบีบจากที่ผมถ่าย1ชั่วโมงครึ่งนะไปเหลือ 20 นาทีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ก็ทำให้มีการบีบอัดได้ไง บีบอัดไฟล์ให้เล็กลงได้นะครับ <coughs> ดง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 เป็นดงเลย ตามจริงนี่ผมเล่นได้เป็นชั่วโมงอะแต่ด้วยความที่ว่าผมต้องตัดเป็น part ๆใช่ป่ะ ก็คือมันก็ต้องเล่นแบบนี้แหละครับ ก็ถ้าใครแบบบอกว่าพี่เล่นนานๆเลยสักชั่วโมง2ชั่วโมงเลย ก็ทำได้นะ แต่เดี๋ยวขอ สักวันหนึ่งนะครับ สักวันหนึ่งผมจะ live stream สดให้ทุกท่านได้รับชมนะครับกับการเล่น Agar.io นะครับที่ 1080p และ frame rate 60 นะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับ สักวันขอเวลาว่างก่อนนะครับ <laughs> ขอวันว่างๆก่อนผมจะถ่ายยาวๆเลย เอาแบบยาวยาวเป็นชั่วโมงอ่ะ คือเล่นไอ Agar.io แล้วก็นั่งเมาส์คุยตามอัธยาศัยนะครับ อ่ะนะเราได้ผู้สนับสนุนใจดีอะเราถึงทำได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีนี่เราก็ทำไม่ได้หรอกครับ การ live stream แบบขั้นเทพแบบนั้นนะครับ ก็คือไปขโมยคอมบ้านคนอื่นเขาเล่นนั่นแหละ นะฮะ นะครับ อันนี้อีกสักแป๊บหนึ่งก็จบแล้วนะครับ 20 นาทีพอนะ part นี้นะครับ เอื้อโอเคเราต่อใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บกด subscribe ด้วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ